หมู่บ้านที่หายไป ปริศนา Roanoke ในปีคศ 1587 เรืออังกฤษลำหนึ่งเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อสร้างอาณานิคมใหม่บนชายฝั่งอเมริกาเหนือ พวกเขาเรียกที่นั่นว่า Roanoke โคโลนี กว่า 115 ชีวิต ตั้งแต่เด็กทารกจนถึงผู้สูงอายุ ร่วมกันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก แต่เพียง 3 ปีหลังจากนั้น เมื่อเรือส่งเสบียงกลับมาถึง Roanoke อีกครั้ง ทุกอย่างได้หายไปหมด ไม่มีคน ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ บนเสาไม้เพียงต้นเดียว มีคำสลักไว้ว่า โครอาโตอาน ไม่มีใครรู้ว่ามันหมายถึงอะไร บางคนเชื่อว่าพวกเขาย้ายไปอยู่กับชนพื้นเมืองเผ่าโครอาโตอาน แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดยืนยัน บางคนว่าพวกเขาถูกสาปหรือถูกพาไปยังอีกมิติหนึ่ง ศตวรรษต่อมา นักโบราณคดีและนักลึกลับศาสตร์ยังคงพยายามตามหาหมู่บ้านที่ไม่มีเงา แต่จนถึงวันนี้ Roanoke ก็ยังเป็นเพียงคำถามที่ถูกเขียนไว้บนเสาไม้ ท่ามกลางป่าอันเงียบสงัด บางครั้งการหายไปทั้งหมู่บ้าน อาจไม่ใช่การจากไป แต่อาจเป็นการถูกเลือกให้จางหายจากโลกนี้